ความรู้สึกเวลาเราไปทำงานไกลๆบ้านนะครับ โดยเฉพาะเอ่อในต่างประเทศอย่างเกาหลีใต้เนี่ย ความรู้สึกแบบคิดถึงบ้านเนี่ยเอ่อมันเป็นอะไรที่หลายคนคงเจอแหละครับ มันอาจจะไม่ได้มาแบบโหยหามากมายนะ แต่บางทีแค่ได้กลิ่นอาหารกลิ่นข้าวที่คุ้นๆหน่อยเอ่อใจมันก็ลอยกลับบ้านไปแล้ว วันนี้เราเลยจะมาลองคุยกันเรื่องหนึ่งครับ จากวิดีโอ YouTube ที่น่าสนใจเกี่ยวกับร้านอาหารไทยเล็กๆ ร้านหนึ่ง ชื่อร้านบ้านไทย อยู่ที่เมืองโอซานเกาหลีใต้ครับ
อืม ร้านบ้านไทยโอซาน
ใช่ครับ เจ้าของร้านคือพี่ยา เขาเปิดร้านนี้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดเอ่อก็น่าจะสัก สี่ ปีก่อนที่เขาถ่ายทำวิดีโอนี้นะครับ
ค่ะ ก็ไม่นานมากนะคะ
ครับ เหตุผลก็คือตอนนั้นในโอซานยังไม่มีร้านอาหารไทยเลย เขาก็เลยอยากเปิดเพื่อเออตอบสนองคนที่คิดถึงอาหารบ้านเกิด ทั้งคนไทยแล้วก็ชาติอื่นๆด้วย
อ๋อ เป็นร้านแรก ๆ เลยว่างั้นเถอะ
น่าจะประมาณนั้นครับ แต่ประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือ ร้านเล็ก ๆ แห่งนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่เอ่อมากกว่าแค่ที่กินข้าวนะครับ
ค่ะ มันมีความหมายอื่นซ่อนอยู่
ใช่ครับ เหมือนมันกลายเป็นเอ่อพื้นที่สำคัญทางใจ ทางสังคม คล้ายๆ เป็นพื้นที่ที่ สาม ที่สำคัญมากสำหรับชุมชนคนไกลบ้านเลยครับ
น่าสนใจค่ะ
ในวิดีโอเนี่ยพี่ยาเขาพูดชัดเลยนะครับว่า ตั้งใจมากๆที่จะไม่ให้ที่นี่เป็นแค่ร้านอาหาร
อืม
แต่อยากให้เป็นเหมือนบ้านจริง ๆ เขามีคำพูดประมาณว่า บ้านมันเป็นของไทยแท้ๆ เหมือนบ้านน่ะนะ บ้านเฮา มันรู้สึกอบอุ่น มันเป็นบ้านไม่ใช่ร้านอาหาร
โห ฟังแล้วรู้สึกได้เลยนะคะ ถึงความตั้งใจ การสร้างความรู้สึกเป็นบ้านนี่ เออเป็นอะไรที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะในบริบทของคนที่อยู่ไกลบ้าน
ครับผม
มันเหมือนไปเติมเต็มความรู้สึกข้างในลึกๆนะคะสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกเอ่อโดดเดี่ยว หรืออยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย ที่นี่มันก็เลยไม่ใช่แค่ให้ความอบอุ่นแบบผิวเผิน แต่คือมันสร้างพื้นที่ที่รู้สึกปลอดภัย เป็นที่นัดเจอ พักพิงใจเอ่อทดแทนความเงียบเหงาในห้องพักได้ดีเลยค่ะ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยครับ แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ พี่ยาก็เจอเรื่องท้าทายเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ในวิดีโอเขาเล่าว่าต้องเลี้ยงลูกคนเดียวด้วย ภาษาเกาหลีช่วงแรก ๆ ก็ยังแบบเออยังไม่คล่องเท่าไหร่
อืม อือหือ
และที่สำคัญคือต้องมาเริ่มทำร้านอาหารทั้งที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทำอาหารขายมาก่อนเลยครับ
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือเอ่อกระบวนการเรียนรู้ของเขา พี่ยาเล่าว่าต้องลองผิดลองถูกเยอะมาก
ค่ะ
การหาเครื่องปรุง การชิมรสชาติ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ที่เขาเน้นตลอดคือความใส่ใจครับ
ความใส่ใจ
ครับ เขาบอกประมาณว่าเขาใส่ใจค่ะ ใส่ใจกับข้าว และความสุขที่สุดของเขาคือการได้เห็นลูกค้ากินอร่อย กินแล้วบอกว่าแซ่บ
อืม เข้าใจเลยค่ะ พอเราใส่ใจทำอะไรมากๆ แล้วมีคนเห็นคุณค่า มีคนชอบ มันก็มีความสุขจริง ๆ นะคะ
ครับผม และลูกค้าก็น่าสนใจครับ ไม่ใช่แค่คนไทยนะ
อ้าว มีใครอีกคะ
มีลูกค้าจากเอ่อเขาใช้คำว่าประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ได้ระบุชัดว่าชาติไหน แต่ก็คงหมายถึงเพื่อนบ้านของไทยเรานี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคนเกาหลีด้วย
อ๋อ หลากหลายเหมือนกันนะคะ ที่น่าสนใจคือ ถึงแม้จะพูดกันคนละภาษา แต่ดูเหมือนทุกคนสัมผัสได้ถึงความเป็นบ้านที่ร้านนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในวิดีโอเขาสรุปไว้ดีมากเลยค่ะ ประมาณว่าคนจากหลายชาติเดินเข้ามาในร้านนี้เหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่ง พวกเขาพูดกันคนละภาษา แต่เข้าใจตรงกันว่าที่นี่อบอุ่น
โห เป็นภาพที่ชัดเจนมาก
มันแสดงให้เห็นเลยว่า เออ อาหารกับบรรยากาศเนี่ยมันสร้างสะพานเชื่อมความรู้สึกเชื่อมวัฒนธรรมได้จริง ๆ นะคะ
จริงครับ แต่ว่ามันก็มีปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบเหมือนกันนะ ในแหล่งข้อมูลพูดถึงเอ่อนโยบายปราบปรามแรงงานผิดกฎหมายที่ค่อนข้างเข้มงวดในช่วงนั้นด้วยครับ
อ๋อ ประเด็นนี้ก็น่าคิดนะคะ มันสะท้อนความเปราะบางของพื้นที่ชุมชนแบบนี้เหมือนกัน
ครับ มันกระทบยังไงบ้างครับ
แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่านโยบายนี้มันส่งผลต่อบรรยากาศในร้านแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อืม
จากเดิมที่คนอาจจะมานั่งคุยกันสบายๆยิ้มแย้ม ก็กลายเป็นต้องรีบกินรีบไป เขาใช้คำว่า เดี๋ยวนี้เขาต้องกิน รีบกิน
โห เปลี่ยนไปเลย
ค่ะ มันสะท้อนความเปลี่ยนแปลง แล้วก็เอ่อความกังวลใจที่เกิดขึ้นกับลูกค้าบางกลุ่มนะคะ ซึ่งมันก็กระทบกับบทบาทความเป็นบ้าน ความเป็นที่พักใจที่ร้านเคยเป็นให้คนกลุ่มนี้อยู่เหมือนกัน
เข้าใจเลยครับ มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริง ๆ แต่ถึงจะมีเรื่องท้าทายแบบนี้เข้ามา พี่ก็ยังคงเปิดร้านต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ
ค่ะ ยังสู้ต่อ
ครับ ยังเชิญชวนคนที่คิดถึงรสชาติอาหารแบบบ้านๆ โดยเฉพาะเน้นเลยว่าอาหารอีสานแท้ๆ ให้แวะมาที่ร้าน
อืม อาหารอีสานนี่ของโปรดหลายคนเลยนะคะ
ใช่ครับ มีคำพูดเชิญชวนประมาณว่า ถ้าเคยอยากคิดอยากกินอาหารเพื่อนๆบ้านๆนะคะ ใครมาที่นี่ ร้านบ้านใกล้ๆเลยค่ะ เน้นว่าอาหารอีสานจากอีสานจริง
ฟังแล้วก็อยากไปลองชิมเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ เรื่องราวจากแหล่งข้อมูลนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า ร้านบ้านไทยเนี่ยเป็นมากกว่าร้านอาหารจริงๆ
ๆ ครับ
มันคือศูนย์รวมของชุมชนเล็กๆ เป็นที่พักใจ ช่วยพายเหงา แล้วก็เป็นพื้นที่ที่คนหลากหลายชาติพันธุ์ที่อยู่ไกลบ้านเนี่ยได้มาแบ่งปันเอ่อความเป็นมนุษย์ร่วมกัน
อืม
แนวคิดที่วิดีโอเขาพูดตอนท้ายว่า บ้านอาจจะไม่ใช่สถานที่แต่คือผู้คน อันเนี้ยคือสรุปแก่นของเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ เป็นเรื่องราวที่ทั้งอบอุ่น แล้วก็ชวนให้เราคิดต่อได้เยอะเลย มันทำให้เราเห็นว่าพื้นที่ที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาอย่างร้านอาหารเล็กๆ ร้านหนึ่งเนี่ยเอ่อมันสามารถมีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆได้
ค่ะ
กลายเป็นจุดยึดเหนี่ยวทางใจ เป็นศูนย์กลางของชุมชนที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะกับกลุ่มคนที่ต้องย้ายถิ่นฐาน ไปเจอความท้าทายในต่างแดน
จริงค่ะ
มันก็ชวนให้เราลองมองไปรอบๆตัวเราเหมือนกันนะครับว่า เออ ในสังคมที่คนเราเคลื่อนย้ายกันเยอะขึ้นแบบนี้ มันอาจจะมีพื้นที่อื่น ๆ อีกไหมที่ทำหน้าที่คล้าย ๆ กัน เป็นจุดพักใจ เป็นมุมสำคัญของชุมชน ที่ซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆ โดยที่เราอาจจะมองข้ามไปก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เรากลับไปคิดต่อเลยค่ะ